อันแฟนไม่อันเฟรนด์ อดีตคู่รักเลิกกันแล้วทุกวันนี้ยังเป็นเพื่อนกัน ช่วงนี้ชีวิต happy enjoy มากๆ ทั้งเรื่องงานและเรื่องหัวใจสำหรับสาวหมวยตาเฉี่ยว พลอยหอวัง หลังเปิดตัวคบมือกลอง เตวงทรีแมนดาวก็มีโมเมนต์หวานปล่อยออกมาให้ได้เห็นกันตลอด ล่าสุดพลอยหอวังได้มาร่วมรายการกินแกล้มเล่า พร้อมเล่าถึงเหตุผลว่าทำไมถึงสามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ โดยเฉพาะกับหนุ่มพิชกาชัย ที่เลิกกันไปหลายปีตอนนี้ก็กลับมาทำงานด้วยกัน ยังคงมีมิตรภาพที่ดีเหมือนเดิม แถมยังสามารถปรึกษาเรื่องต่างๆได้ด้วยเป็นอีกคู่ที่หลายคนชื่นชมในมิตรภาพมากๆ พลอยบอกว่าสำหรับพิษสถานการณ์มันบังคับ เพราะเราต้องทำรายการด้วยกันต่อ เลยต้องเจอ ต้องคุยกันตลอด พอเราคบเราให้เขาเต็มที่เต็มร้อย แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจว่าเราเลิกแล้ว คนนั้นจะไม่มีทางกลับมาเป็นแฟนได้แน่นอนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลอยยังเล่าอีกว่าพิษเหมาะกับการเป็นเพื่อนมากกว่าการเป็นคนรัก เพราะเขาเป็นคนน่ารักกับเพื่อนมากแต่บางครั้งก็อาจจะลืมแฟนไปบ้าง